สวัสดีครับพบกับมีวิลูเกมมิ่งนะครับในเกม Aaio Rangers ครับผมอ่า ก็จะเปิดกล่องฮาโลวีนกันครับทั้งหมดห้า ไอ ดี เนี่ยนะครับอืมเดี๋ยว ไอ ดี สามมัน ไอ ดี แม่ใน iPad ผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วมันก็ เข้ามาได้เข้าได้เฉพาะใน iPad อ่าเปิดกันนะครับกล่องฮาโลวีนทั้งห้า ไอ ดี ว่าได้อะไรบ้างนะครับอืม นี่ ไอ ดี นี่ของคนนี้น้องครับ ไอ ดี หกนี่น้องในอัลเบลอ่า มาเปิดกล่องฮาโลวีนครับว่าจะได้อะไรบ้างครับพวกไม้คทาชุดฮาโลวีนไม้ไม้กอเออพี่ข้างหูแมวเนี่ย แล้วก็มีคลิปหนึ่งผมยังไม่ทำเลย มีคลิปหนึ่งที่ผมยังไม่ทำเลยผมก็บิดอยู่นี่ขี้เกียจทำนะครับเปิดกัน นี่ค่าของแม่ก็ก็ไม่ได้แย่ครับก็ดีกว่าไอ้ไม้คทาโง่น่ะอ่า ซึ่งปีนี้เกมเขาก็แจกสามกล่องนะครับ เป็นอะไรที่โคตรดีเลย เอ้ย แล้วก็มาต่อที่ ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี หลักกันต่อนะครับ ไอ ดี หลักอ่า มาต่อกันที่ไอดีหลักกันต่อนะครับอ่า ไอดีหลักก็ล็อกอินแล้วนะครับใน iPad อีกครึ่งหนึ่งนั่นแหละเออ ไอหลักผมก็ทำปลูกก็ดับแบ็กแล้วครับปลูกก็ดับแบ็กแล้ว ของเราก็อยู่ที่สี่วินะครับนี่สี่วิ เกก็ใส่อัลเบโดอยู่ครับ เดี๋ยวว่าเราเกียร์หาใหม่เนาะเพราะว่าเราเกมใหม่มาก่อน เพราะว่า อ๋อปีเอ๊ะเดือนหน้าครับเดือนหน้าคิดว่ามาแล้วเดือนหน้า เดือนหน้าคิดว่าจะมานะครับเดือนหน้าคิดว่าจะมาคือผมก็เก็บทุกไอเดียครบหนึ่งพันมีครับแต่นี่ผมมันคาดออกมาหน้าถึงแหละตั้ง เคยคิดว่าจะมาตอนท้ายเดือนน่ะ ใช่พวกแบบ สองสัปดาห์ก่อนสองสัปดาห์ ประมาณแบบมาก่อนหมดเดือนสองสัปดาห์แล้วก็หนึ่งสัปดาห์เงี้ยให้เปิดแล้วให้เราเปิดนะครับ ไม่รู้ผมก็เปิดง่ายดีนี่พันบี้เลย อัดคลิปอีกทีนึง เอาชุดฮาโลวีนมาชุดฮาโลวีน มันทำเหี้ยอะไรให้แม่มึงเล่นมั้งไอ้สัตว์ควย อะไรมันทำเหี้ยอะไรแม่งเกมก็กำๆนะเว้ยไอ้เหี้ย เกมมันก็อย่างกำเลยนะเว้ยเกมนี้ขยะเหี้ย แม่งตาย ไอ้เหี้ย เกียร์กากโอ้ย เกียร์กากไอ้สัสมันทำเหี้ยอะไรเออก็ผมก็ปั้นจระเข้ด้วยไอ้นี้ ผมก็ปั้นจระเข้แล้วประมาณ นู่นไหนแต่ว่าน่าเป็นสองสัปดาห์ก่อนมั้ง จระเข้แม็ก ในกบก็มีกบไฮเปอร์นะมีตอนนี้มีอยู่สิบแปดตัว ใช่ แล้วเกิดพันธุ์สูงสุดก็มีอยู่สิบตัวสิบเอ็ดตัวเออสิบเอ็ดตัว อย่างว่าก็มานี่ก่อนครับเปลี่ยน option ของนี่ก่อนเอาเอาไปดู เปลี่ยน option นี้เป็นพลังชีวิตดีกว่าพลังชีวิตนี่ไงพลังชีวิต เอาพลังชีวิตนะเว้ย เอาพลังชีวิตนะเว้ยเอาเอาพลังเอาพลังชีวิตมา มาหน่อยได้พลังชีวิตมาหน่อย มาหน่อย มันสามารถอันแรกไอ้สัส ยังไงพลังชีวิตได้มาแล้วสามร้อยเจ็ดสิบเปอร์ เดี๋ยวผมก็ค่อยนะครับล็อกครับล็อก option เปลี่ยน option มันแร่มันได้ค่าสูงกว่านี้ แล้วก็เป็นรถแร่รถแร่มาหน่อยรถแร่รถแร่ รถแร่ รถแร่มาหน่อย เอาแต่อะไรเงี้ยมาดู รถแร่ ไอ้สัสเอารถแร่ไปดิไอ้เหี้ยแม่ง เออรถแร่ล่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเออแหละรถแร่โอเคได้รถแร่แล้วได้รถแร่แล้ว ก็จะเปลี่ยนรถแร่ก่อนนะครับค่าสูงสูงนะเว้ยสองรอบ ค่าสูงสูงนะเว้ย แม่ง เจ็ดจุดสองเจ็ด อีกรอบหนึ่ง แปด โหพ่องตาย อีเหี้ยแม่งรถไอ้สัส อีเหี้ย นี่ก็เอาไปแล้วก็มีเลือดอยู่ร้อยล้านนะครับ ล้านเลยวะมีเป็นล้านเลย มีไหมนี่ ซื้อได้ไหมนี่ โอเคซื้อได้ แต่เขาสองอันจุๆไอ้เหี้ยแม่งมันต้องมานะเว้ยเอ้า กี่อะไรวะ ควยขยะกูยอมมันนิ่งอ่ะไม่ไม่ดีกว่าเก็บไว้ดูเออเก็บไว้ดู นี่ไง มันมันยังไม่มันมันยังไม่เข้ามาเลยต้องกดที่ห้องทดลองก่อนนะครับนี่มันขึ้นมาแล้ว ก็มานี้ต่อ ได้สองรอบแล้วครับ นี่นี่นี่ สำหรับ option แม่งสี่ตอนนี้แม่งนาทีที่สี่สามหกและสามเจ็ดสามแปดสามแปด ก็หาทีมตีรอนะครับรอให้มันหาเลขสี่ก่อนไม่ใช่เลขสี่เลขเลขเลขรังเกียจเลขน่ารังเกียจเออ อืม อีกสิบวิ เราคัดทีมตีนี่คือนักคัดทีมแบบไม่มีบาล็อกหน่อยคือแบบบาล็อกนี่กับไอเจมืดแล้วก็สล็อตเนี่ยแม่ง บาล็อกนี่แม่งคือ damage แรงชิบหายเลย ไอเจมืดแม่งก็เปลี่ยนร่างยกแผงไม่ชอบเลยเหมือนขี้หน้าโอเค ก็สล็อตอีก summon ทิ้ง summon ลึกชิบหายเลย ก็ตันอย่างแม่นไอ้เหี้ย นี่ก็นาทีที่ห้านะครับ มาหน่อยสิบแปด เอ้ยเอาจริงดิเฮ้ย โอ้โหเหี้ย ไอสัตว์ขึ้นน้อยเหี้ยเลยแม่มึงตามบอกแม่มึงนะไอสัตว์ ขึ้นน้อยชิบหายเลยไอ้เหี้ย บี้กูหายหมดแล้วไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูตีนก็แล้วมึงงั้น ไอสัตว์กูตีนกูไอ้เหี้ย แล้วก็มาต่อที่ ไอ ดี สองต่อนะครับ โอเคก็มาต่อใน ไอ ดี สองต่อนะครับ นี่จะฮาโลวีน ไม่ใช่ฮาโลวีนอะไรของฮาโลวีนเออ เดี๋ยวเปิดนี่ก่อน เอ็น เอฟ ที เอออาร์เทน่าไม่ออกเลยด้วย คือมันน่าจะออกแหละอาร์เทน่านี่ กระชาสองใบ ออกยากผมว่า เอ็น เอฟ ที นี่ในกล่องน่าออกยากมากเลย คนนก เดี๋ยวผมเปิดได้ก่อนครับเปิด เอออะไรวะ อ๋อกาชาเอออะไรวะอะไรล่ะ เอ้ยดูก่อนว่าตั๋วไม่เปล่าเดี๋ยวจะเปิด มีสิบสามใบเองเหรอโอ้โหโคตรน้อยเลย มีไหมนี่ในคิวดิมีไหม ผมผมว่าซื้อเพิ่มเติมครับซื้อเพิ่มเติม มีไหมโอเคมีอยู่ ซื้อไปต่อไป สองใบ คือถ้ามาผมก็ร้องกันแหละเอออันนี้ก็มีพันสองร้อยบีแล้วนึกว่าไอหลักอีก เดี๋ยวนี้ไอหลักก็เปิดมาได้มาสองเดือนแล้วตั้งแต่รอบครับ เดี๋ยวไปเอามา เมื่อกี้ไม่มาครับขอไปด้วย ครับเปิดต่อครับต้องพูดบอกไม่มา เฮ้ยอยากได้บาวใหม่อ่ะมาหน่อยอยากได้บาวใหม่ มาหน่อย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 อยากได้นะเว้ยขอละมาใหม่ ขอละ จะมาไหมวะ ไม่รู้ว่าค้างไงมันค้างอันนี้ไม่ใช่ มันค้างเกลือดีกว่าโอ้โหเกม เกมมันโคตรรักผมนะครับเกมนี้รักโคตรรักผมเลย เปิดได้สาม เอ นะครับในมี เอ สี่ เอ เอ สามเปิดได้ เอ สี่ ก็เอ เอ สี่เปิดไม่ได้ ก็ เอ ดี ห้าก็ เอ ดี หกครับ ทำใช่อะไรประเด็นจอกูด้วยมึงทิ้งอ่ะไอ้สัส มาหน่อยอยากได้จริงๆนี่ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาไหม โอ้ไม่มาแล้วออกเจ็ดดาว โอ้โหไม่ออกไม่ออกเลยออกเจ็ดดาว มาครับเปิดกล่องฮาโลวีนกันต่อนะครับ หน่อย เป็นฮาโลวีนถ้ามึงออกแม่คาถาหรือไอ้ค่าของหมายนะกูร้องเหมือนกันนะ อันนี้อันนี้อันนี้ที่สามครับที่เปิด เออ เฮ้ย ไม่ใช่ฮาโลวีนจริง แต่ผมว่าได้กลิ่นแปลกๆแล้วของเกมนี้ได้กลิ่นแปลกๆแล้ว ผมว่าได้กลิ่นแปลกๆแล้วมันไม่ใช่แล้วไอ้สัส นี่ด้วยอันนี้ก็ชุดทันนี่อันนึงอันนึงด้วยหนึ่งอัน อันที่สอง นี่ก็อันที่สาม มันได้ทุกอันเลยไอ้หลังก็เหมือนกันนะเดี๋ยวผมไปดูนะไอ้นี่หลังโชว์นะ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วผมได้กลิ่นแปลกแล้วของเกม ไอ้นี่มีร้อยวะ อันนี้ก็ใส่ฮาโลวีนด้วยไอ้นี่ใส่ชุดฮาโลวีนนี่ฮาโลวีน กดช่วยด้วยกดช่วยด้วย ก็ในใส่ข้างมานี่อันหนึ่ง แล้วนี่แล้วอันนี้กี้ที่ผมเปิดก็ได้ที่นั่นก็ได้ไอ้มันเรียกว่าอะไรวะ ไอ้แม่คาถาแมวอะแม่คาถาแมวเออ เออกลิ่นแปลกๆว่ะผมได้กลิ่นแปลก แล้วก็ ผมก็มีเพื่อนของนายศิลปะครับมิสเตอร์ศิลปะดี เป็นไงอย่างนี้ก็กำลังดำเนินการนะครับทำมีล้ออยู่อย่างสนุกสนาน แล้วก็เขาก็มีไทเกอร์ของเขาที่แปลกนะครับแล้วก็จำเป็นของเขาว้าว คือไปอาร์ตไม่เปิดเลยรอบนี้อาร์ตค่อยอดทนเลยอะ ไอ้ของที่ผมเปิดนานละ แล้วก็ไปต่อที่ ไอ ดี สามต่อนะครับ ตะกี้ผมพูดผิดใช่ไหมกี้เป็น ไอ ดี สามใช่ไหมอันนี้เป็น ไอ ดี สี่ เออกี้พูดผิดออกไปครับ ไอ ดี สามก็น่าว่าว่าจะเปิดกระชาด้วย มีแค่สาม ไอ ดีที่เปิดไม่ได้นี่ ที่เหลือเปิดได้หมดละและไอ้นี่หลักคือเกินมาสองเดือนแล้วยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เอาตรงนั้นว่ายังไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนี่ อ่าที่ ไอ ดี สามกันนะครับ อ่า ซึ่ง ไอ ดี สามก็เป็น ไอ ดี ของเพื่อนที่กำลังไปเอ้ย ไอ ดี สี่ สาม สามหานะ ไอ ดี สี่ เออไปเรื่อยนี่ เปิดก็ใช่เปิดอันกล่องโทเค็นกันนะครับอ่า ไอเป็นง่วง แล้วก่อนว่ามันถูกกระชากไหม อันนี้ก็ห้าโมงห้าสองแล้วนะครับ กว่านะครับถ้าเกิดผมว่าเก็บมอมนี้ พอผมเปิดนี้ผมว่าเปิดครั้งสุดท้ายแล้วก็เก็บไปเดือนหน้าละอ่า หน้าก็ว่าคนละโบเลยนะครับไม่รู้แหละ แต่เรื่องผมก็ฟังผมก็วางแผนแล้วเปิด หน้ามันก็จะมีเอ่อ Ranger คอลโบตัวใหม่โอ้ไอสัตว์มึงคล้ายมากเลย นั้นมีคอลโบมานะครับคอลโบแล้วก็ โอ้ย เออผีหลอกละไอสัตว์ผีหลอกละไอ้เหี้ย ผีหลอกไอ้เหี้ยผีหลอก แคปก่อนครับแคปไปก่อนผีหลอก โอ้ย แคปไป ผีหลอกไอ้เหี้ย ผีหลอก แล้วก็มีนั้นตัวบินเอ๊ะตัวบินบินหาอะไรตัวบินใหม่ครับบินใหม่ซึ่งนั่นเป็นรอบแสงนะครับหนองท่าแสงแล้วก็เกียร์คริสต์มาสแล้วก็เกียร์ใหม่ครับ แล้วก็แสงมืดเก่า เป็นยอดนิยม ยอดนิยมอ่ะเออ เดือนหน้าก็มีทั้งหมดห้าอย่างครับที่จะมาใหม่ผมว่าผมเปิดไม่ได้แล้วมั้ง ได้ขายละ ไม่รู้ได้เปล่านะเออ อันนี้ก็อ่านวันศุกร์นะครับอ่านวันศุกร์ อ่านลงตอนเย็นนี้นะมั้งไม่รู้ มาไหม ไม่มาอ๋อติดดาว ซึ่งเกียร์ที่ผมเปิดได้ก็มีอยู่ เกียร์ของของฮาโลวีนครับนี่ชิ้นหนึ่ง ชิ้นที่สอง ใครมันทักมาไปไกลมันนะ ขอไปครับนี่เขาทักมา ได้สองชิ้นนะครับอีกชิ้นหนึ่งผมว่านั่นได้ขั้นได้ขั้น ได้ได้ขั้นของแมวชัวร์ครับเชื่อผมผมแบบรู้เยอะอ่ารู้เยอะ มา ผมว่าได้แค่ผมว่าได้นี่ค่าของแมวแน่นอนอย่างนี้ เอาไว้โดนค้างโดนสองครั้งนะ ครั้งที่สอง เฮ้ย เอ้า ควย ไม่เสมอไปนี่หว่า ไอ้เหี้ยไม่เสมอไปมันได้เกียร์กากมาอีกแล้ว เกมมันกากมากเอาไว้เอาไว้ใส่ตัวกากเออตัวหกดาวเจ็ดตัวตัวตัว ดาวน้อยๆเออพวกสองดาวเนี่ย เนี่ยพวกนี้ตัวน้อยตัวกากเนี่ยเออ แล้วก็มาต่อ ไอ ดี ห้าครับ ไอ ดี สุดท้ายแล้วครับ ไอ ดี นี้ก็เปิดไว้ได้เลยเหมือนกันเนี่ย แล้วก็ไปต่อที่ ไอ ดี ห้านะครับ ทำต่อกันที่ ไอ ดี ห้ากันนะครับอ่าเป็น ไอ ดี ของเพื่อนเออแล้วก็อย่างหนึ่งผมลืมบอกเรื่องนั้น ไอเรื่องสีไอหอสีพิเศษหอสมุดลึกลับอ่ะ เขาเปิดให้ฟรีเขาเปิดให้ในความหนึ่งสัปดาห์ เออผมเมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งย้อนไปไอ ธาตุ ธาตุแสงอะไอดูธาตุธาตุแสง หน้าแสงห้าดาวย่อยเพิ่งย่อยไป ร้อยยี่สิบห้าชิ้นเนี่ยไอหลักอะ <laughs> หมันไส้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้แสงเลยได้แต่มืดอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไอ้นี้ก็เปิดได้เหมือนกันครับเปิดได้ไอ้เปายมทูตอ่า ไอ้หลังก็ยังเปิดไม่ได้เหี้ยเลย เกลือเหี้ยเลย นะครับกองฮาโลวีน เดี๋ยวไอดีสามเอ้ยไอดีสามเออละถามอมผมเปิดเองครับผมจะไม่อัดคลิปน่าจะหมื่นหนึ่งนะ ผมจะเปิดเองครับเปิดอัดคลิปไม่ได้ละอัดคลิปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ นี่ไปแล้วตัวใหม่กันครับไปแล้วตัวใหม่ ไอ้นี่ก็กำลังจะเริญเติบโตแล้วครับในไอ้นี่ของเพื่อนผมนี่หกสิบตัว เปิดเดือนหน้าละไปไปรอเดือนหน้าละ เดือนหน้าไม่รู้ว่าตัวอะไรมานะเออไม่รู้ คือว่าตัวอะไรมาก็ช่างมันนะขอให้มันเก่งก็พอแล้วขอให้เปิดได้ด้วยเออ ไปครับว่า อันนี้ก็ได้คาถาแล้วแต่ชุดฮาโลวีนยังไม่ได้เลยนะครับได้คาถาก็ได้ค่าของแมวเนาะ แต่ชุดฮาโลวีนยังไม่ได้เลยนะครับ เออครับขออีกสามสิบวิครับมีแรงสิบสี่เลยผมไม่ชอบเลขสี่ เร่งขยะ ขออีกสิบวิครับ สิบเก้าสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าโอเค มาไหม โอ้ยเป็นไอเดียตัวเองที่เปิดไม่ได้เนี่ย คือมันเปิดไม่ได้ด้วยฮาโลวีนเลยทีนี้ แต่ขยะ ดูดิ แต่นี่ก็ขยะ แล้วฮาโลวีนก็เปิดไม่ใช่ว่าได้ด้วย นี่ก็มันเบิ้ลเลยนะเฮีย อะไรก็ไม่รู้ ควย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงไว้เท่านี้นะครับ เออ พูดเรื่องอะไรวะเออไม่รู้แหละช่างแม่งมันโอเค สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงไว้เท่านี้นะครับ ลาก่อนครับสวัสดีครับ